สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีงานหัวไม้นอกตู้นะคะ มาแบ่งปันเป็น อี พี ที่สิบสองนะคะ หนึ่งชุดก็สี่หัวบ้างห้าหัวบ้างนะคะ สองร้อยบาทรวมส่งนะคะ ก็คะกันไปในชุดนะคะ ห่อแบบ ห่อห่อตุ้มเนาะ ห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็จะให้ป้ายชื่อแบบเนี้ย เนี่ยแบบนี้ไปนะคะ ห่อทิชชู่นะคะ ขอคนไม่ซีเรียสใบเนาะ เพราะว่าบางครั้งงานห่อตุ้มแบบเนี้ยใบไปถึงก็อาจจะเหี่ยวนะคะ ก็แค่ ตัดใบเขานะคะ ทิ้งเดี๋ยวใบใหม่ก็งอกมานะคะ เป็นงานหัวนะคะ เขางอกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ วันนี้นอกจากงาน หัวบอนสีแล้วนะคะ ปูก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็นหูช้างด่างเหลือง หูช้างด่างขาวมาแบ่งปันนะคะ แบบตัดสดแบบนี้เลยนะคะ ราคา ถูกๆไปเลยนะคะ เพราะว่า เขามีหน่อมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะ มาแบ่งปันตอนท้ายคลิปตอน เป็นชุดเสร็จแล้วเนาะนี่นะคะ ต้นใหญ่ๆบึ้มๆเลย เขาก็ไม่ไม่ตายเหมือนกับบอนสีนะคะ ตัวหูช้างด่างเหลืองกระด่างขาวนะคะ ใครเคยเลี้ยงก็จะรู้ว่าราคาก่อนหน้านี้คือแรงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นชุดที่หนึ่งเนาะอ๋อปูลืมแจ้ง ปูลงคลิปวันที่สามกรกฎาคมนะคะ ถ้าโทรมาวันนี้ก่อนเที่ยงปูส่งให้วันนี้เลย ถ้าหลังจากนั้นก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชุดที่หนึ่งกันนะคะ ชุดที่หนึ่งต้นที่หนึ่งตัวนี้นี่หัวนะคะ จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ นี่นางรากสด นี่นะคะ หัวก็นี่นะคะ ใหญ่ ขออภัยเล็บดำเนาะเพราะว่าขุดนะคะ ไม่ทันได้ล้างดีนี่นะคะ นางรากสดเทวี ต้นที่หนึ่ง ปึ๊บ สองจะเป็นชินบัญชรนะคะ นี่นอกตู้สีก็จะเข้มแต่ทรงไม่ค่อยสูงนะคะ ชินบัญชรก็จะประมาณนี้ ชุดที่หนึ่งมีสี่หัวนะคะ สองจะเป็นลูกไม้ใหญ่มาก นี่นะคะ หน้าตาเขา นี่ใบใหญ่ หัวใหญ่ สามก็จะเป็นลูกไม้หน้าเข้มนะคะ จะคล้ายๆกับพวก เอ่อพวกพญาขอมเลยนะคะ เนี่ยหัวใหญ่มาก นี่นะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งชุดต่อไปชุดที่สองต้นที่หนึ่งจะเป็น เยี่ยมตะวันนะคะ เยี่ยมตะวันโอ้โห แม่หนึ่งลูกสี่เลยนะคะหน่อสี่แล้วดูหัวเขา นี่นะคะ เยี่ยมตะวันนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองจะเป็นลืมชื่อนะคะ ป้ายชื่อก็จะเขียนว่าลืมชื่อให้นะคะ เนี่ยคือลืมชื่อที่ปูเลี้ยงนอกตู้เป็นกอสวยมาก นี่นะคะ เนี่ยตรงปกแน่นอน นี่นะคะ ลืมชื่อ ชุดที่สองก็มีสี่หัวนะคะ สามจะเป็นเดือนเมษายนนะคะเนี่ยหัว แล้วก็มีเขี้ยว นี่นะคะ ส่วนสี่จะเป็นตัวนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์เดี๋ยวให้ดูหัวก่อน นี่นะคะมัคควานรังสรรค์ โตเต็มที่เขาจะมีหูใต้ใบแบบนี้นะคะปูปูเอาไว้โชว์ให้ดูเนาะปูจะตัดใบนี้ทิ้งนะคะใบสูงๆนี้ทิ้งเนาะอันนี้คือจะทิ้งไว้หนึ่งใบเพราะว่าเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีดอก นะคะเนี่ยปูจะตัดตัดอันยาวๆนี้ทิ้งนะคะปูแจ้งก่อนเนาะเดี๋ยวอุ๊บนี่นะคะ จะเหลือไว้แค่ใบล่าสุด ส่วนใบสูงๆเนี่ยปูจะตัดทิ้งนะคะเนี่ยเพราะว่าก็ไม่มีผลอยู่ดีนะคะเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ว่าเขามีดอกนะคะเนี่ย นี่หัวเขานะคะมัคควานรังสรรค์ สวยอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ต้นที่สี่ชุดที่สองนะคะชุดที่สอง ชุดที่สามนะคะชุดที่สามก็สี่หัวนะคะหัวที่หนึ่งจะเป็น หนุมานออกศึก สูง นี่นะคะ มีหน่อแม่หนึ่งหน่อลูกหนึ่งนะคะหัวใหญ่นี่นะคะ หนุมานออกศึกนะคะ นี่ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองจะเป็นหลวงปู่ทิม มีสองต้นเลยแม่หนึ่งลูกหนึ่งหัวก็ประมาณนี้ นี่นะคะหน้าหวานๆเลยหลวงปู่ทิมนะคะสอง สามจะเป็นลูกไม้นะคะนี่ลูกไม้ ดูหัวเขาอย่างใหญ่เลย มีเขี้ยวมีอันนี้แล้วนะคะ สามนะคะสี่จะเป็นบอนกาบเป็นแหลมทอง นี่นะคะเขาจะด่างตรงกาบ แหลมทองนะคะหัวก็จะประมาณนิ้วโป้ง นี่นะคะ แต่ว่าดูเขี้ยวเขาก็เยอะมากนะคะแหลมทองต้นที่สี่ชุดที่สามนะคะชุดที่สามชุดต่อไปชุดที่สี่ก็สี่หัวนะคะ หัวที่หนึ่งจะเป็นอสงไขยนะคะนี่ ดูหัว ใหญ่มากหนึ่งนะคะอสงไขยสองตัวนี้จะเป็นหน้าชนแดนแผงดูด่างสวยมาก นี่นะคะ หัวก็เนี่ย เกินนิ้วโป้งอยู่นะคะณชนแดนแผง สามจะเป็นตะวันชิงภพดูหัวก่อนใหญ่มาก นี่นะคะใบเดียวก็เฟี้ยวได้นะคะตะวันชิงภพ หัวใหญ่มากนะคะสาม สี่จะเป็นมัคควานรังสรรค์เนี่ยโตเต็มที่มีหูใต้ใบ ใบใหญ่นี้ปูจะดึงตัดทิ้งให้แล้วเหลือใบนี้นะคะแจ้งก่อนเพราะว่ามีดอกเหมือนกันมีมาพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยมันก็แตกนะคะปูจะตัดออกให้นะคะหัวก็ประมาณนี้ นี่นะคะมัคควานรังสรรค์ ชุดที่ สี่นะคะชุดที่สี่ ชุดต่อไปชุดที่ห้านะคะต้นที่หนึ่งจะเป็น หนุมานออกศึก นี่นะคะ ออกศึก หัวก็นี่ ประมาณนี้ดูเขี้ยว ออกศึกนะคะหนึ่ง สองจะเป็น จังหวัดประจวบนะคะดูหัวใหญ่ สามจะเป็นหลวงตาเมืองนะคะนี่ด่างแบบนี้เลยหลวงตาเมืองเป็นไม้ด่างนะคะ ใบใหม่กำลังมาหัวนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งนะคะ สี่จะเป็นลูกไม้นะคะนี่ หน้าแปลกนะคะสีหวานทรงใบสวย หัวก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ ชุดที่ ห้านะคะชุดที่ห้าชุดต่อไปชุดที่หกก็สี่หัวนะคะ นี่ ใหญ่มากเป็นลูกไม้นะคะเนี่ยมันจะเป็นด่างขาวออกแบบนี้นะคะนี่ จะคล้ายๆพันดาวแต่ว่าสีเขาจะเข้มใบจะ คนละอย่างหมายถึงลวดลายเขานะคะจะคล้ายพันดาว ดูแม่หนึ่งลูกหนึ่งแล้วหัวแบบ ไข่ไก่ไข่เป็ดเลยนะคะใหญ่มาก นี่นะคะหนึ่ง สองเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณนิ้วโป้ง แต่ว่ามีหน่อสองนะคะแม่หนึ่งหน่อสองนะคะเมืองเชียงใหม่ สามดวงใจทศกัณฐ์นะคะ นี่ อยู่นอกตู้สีก็จะเข้ม หัวเขาจะยาวลงนะคะนี่ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะสาม สี่จะเป็นตรังนะคะอยู่นอกตู้คือแดงสดมากนี่นะคะ ตรังนะคะ ชุดที่ หกนะคะชุดที่หกชุดต่อไปชุดที่เจ็ดนะคะ ต้นที่หนึ่ง มณีล้อมเพชรนะคะเนี่ยด่างสวยเลยเป็นหน้าจดทะเบียนนะคะหน้า original นี่ดูหัว เกินนิ้วโป้งไปเยอะเลยนี่นะคะ มณีล้อมเพชรนะคะหนึ่ง สองจะเป็นนี่เทพสายรุ้ง หน้าจดทะเบียนนะคะดูหัว เขี้ยวก็เยอะ นี่นะคะเทพสายรุ้งสอง สามจะเป็นเดือนกันยายนหัวก็จะประมาณนี้ หลอดใหม่กำลังมานะคะเนี่ยกันยายนนะคะสาม สี่จะเป็นลูกไม้นะคะใบกลมๆแบบนี้เข้มๆนะคะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว นี่นะคะเนี่ย ลูกไม้นะคะ ออกใบกลมเข้มหัว ใหญ่นะคะหัวใหญ่อยู่เนี่ย ชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ด ชุดต่อไปชุดที่แปดนะคะแปดก็สี่ ดูนี่สก่อนนะคะนำเสนอมาก ลูกไม้เมล็ดนะคะ หน้าเข้มๆน่าจะมีแค่เนี่ย ยังไม่เคยปล่อยเลยแต่ดูหัวเขาเนี่ยมันมีเป็นหน่อเป็นสองนะคะ เป็นสองต้นแต่ดูเนี่ย มันเขาจะเป็นออกแดงๆเข้มๆ หน้าตาแบบนี้ปูไม่แน่ใจว่าเป็นลูกปีศาจแดงหรือเปล่านะคะเพราะว่าปูซื้อเมล็ดมาเพาะ นี่นะคะอยู่นอกตู้หัวใหญ่มากนี่ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองจะเป็นสวรรคโลกนะคะไม้ด่าง หัวก็ประมาณนี้ สวรรคโลกนะคะ สามจะเป็นเมษายน หัวก็เกินนิ้วโป้งนะคะ เมษายนสี่ก็จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะ เหมือนเดิมใบยาวปูตัดทิ้งเนาะ แต่เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะคะ เนี่ย โตมาสวยมาก ยิ่งอยู่นอกตู้นะคะ ก็จะเหลือใบนี้ไว้ให้ นี่นะคะ หัวก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ชุดที่แปดนะคะ ชุดที่แปด ชุดต่อไปชุดที่เก้านะคะ ก็สี่เหมือนกัน ต้นที่หนึ่งตัวนี้เป็นสีเบญจรงค์ เป็นของ เป็นสีเบญจรงค์ไม่ใช่ของไทยนะคะ เป็นของจีน น่าจะจีนนะคะ นี่ แต่สวยมาก แล้วมีดอกด้วยนะคะ นี่ อยู่นอกตู้นะคะ เอาปูเอาดอกยากเนาะ เพราะไม่ได้ใส่กระถางไว้ แต่หัวใหญ่มาก เนี่ย ปูชอบสีเขาสวยมากนะคะ ต้นที่หนึ่ง สองจะเป็นพรเจ้าสัว นี่ ด่างสวยเลยหัวก็ใหญ่นะคะ นี่ เกินนิ้วโป้ง พรเจ้าสัวนะคะ สอง สามเป็นลูกไม้นะคะ เนี่ย หน้าเข้มๆเลย หัวก็ใหญ่ สี่จะเป็นมัคควานรังสรรค์ นี่ อันนี้มีใบเดียวก็เฟลได้นะคะ นี่นะคะ ชุดที่เก้านะคะ ชุดที่เก้า ชุดต่อไปชุดที่สิบ ชุดที่สิบก็มีสี่หัวนะคะ ต้นที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์ มีหน่อหนึ่งนะคะ แต่หัวแบบบึ้มมาก นี่นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ หนึ่ง สองจะเป็นหงส์ดารุณนะคะ หัวก็ประมาณนี้ประมาณนิ้วโป้ง อยู่นอกตู้หงส์ดารุณคือหน้ากัดสีไวมาก นี่นะคะ สอง สามจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เรียกทรัพย์ สาม สี่จะเป็นลูกไม้นะคะ เนี่ย หน้าสวยๆแบบนี้เลย หัวก็โตนะคะ นี่ ชุดที่สิบนะคะ ชุดที่สิบ ชุดต่อไปชุดที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็สี่หัวนะคะ ต้นที่หนึ่งจะเป็นสวรรคโลกนะคะ ไม้ด่าง อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นผลเนาะ หัวโตนะคะ อันนี้คือเอาออกให้แล้วนะคะ ที่มันเน่า นี่นะคะ สวรรคโลกนะคะ หนึ่ง สองจะเป็นลูกไม้เมล็ด เป็นกาบนะคะ แม่หนึ่งลูกสี่เลย แต่หัวลูกไม้เมล็ดรุ่นแรกคือหัวมันจะไม่ค่อยใหญ่ นี่นะคะ ก็ประมาณนิ้วโป้ง แต่ว่ามีลูกสี่หน่อนะคะ หน้าเปิดๆแบบนี้เลย สองนะคะ อ๋อ มีห้า ชุดที่ เดี๋ยวนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีห้าหัว นี่นะคะ สามจะเป็นหน้าเมืองนนแผง นี่นะคะ หัวก็ประมาณนี้ หน้าเมืองนนแผงนะคะ สาม สี่จะเป็นหลวงปู่ทิมนี่หน้าหวานๆ หัวนะคะ นี่ หลวงปู่ทิมนะคะ สี่ ห้าก็จะเป็นมัคควานรังสรรค์ นี่นะคะ หัว ออกมาเป็นกอคือสวยมากนะคะ สิบเอ็ดนะคะ ชุดที่สิบเอ็ด ชุดต่อไปชุดที่สิบสองก็ ห้าหัว หนึ่งจะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ อันนี้มีตำหนิเดี๋ยวเล็มๆออกให้เนาะ นี่นะคะ นางรากสดเทวี หัวก็ประมาณนี้ เนี่ย ใบใหม่กำลังมา นี่นะคะ หนึ่ง สองจะเป็นหงส์ดรุณนะคะ เนี่ยดูหน้าเขา หัวก็จะประมาณนิ้วโป้งนะคะ หงส์ดรุณนะคะ สองนะคะ สามจะเป็นลูกไม้ ดูหน้าเข้มๆ แล้วดูหัว สามนะคะ สี่จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์ นี่หัว แล้วดูเขี้ยว ห้า เดี๋ยวตัวนี้จะเอาออกให้นะอันล่างสุดให้ดูว่ามันแรกๆมันออกเป็นกาบแบบนี้นะคะ เนี่ย แต่หัวก็ประมาณนี้ แต่ดูทรงใบโตมาเหมือนจะเป็นผีเสื้อเลยนะคะ อันนี้คือใบล่าสุด เนี่ย ดูสวย มันแปลกตาดีนะคะเนี่ยเหมือนผีเสื้อเลย นี่ นี่นะคะ ต้นที่ห้านะคะ ชุดที่ สิบสองนะคะ ชุดต่อไปสิบสาม สิบสามจะมีสองต้น ราคาเท่ากันนะคะ สองร้อย แต่ดูหัวก่อน สิบสามนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นพญาสุรเสน ปูบอกเลยว่าพญาสุรเสนเป็นไม้เก่าที่น่ากัด ใช้เวลากัดนานมาก แต่อยู่นอกห้อง เอ่อ ขอโทษค่ะ นอกตู้คือมันกัดไว กัดไวมากนะคะ อันนี้คือหน่อเขานะคะ เราดูหัว อันนี้คือยุบไปแล้วโผล่ เนี่ย หัวใหญ่มาก เอาไปลงกระบะใหญ่ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาแตกมาก็คือสวยมากนะคะ เนี่ย หัวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพญาสุรเสน สองจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งน่าจดทะเบียน เนี่ย หัวก็ใหญ่นะคะ เนี่ย นี่นะคะ สิบสามจะมีสองหัวนะคะ สิบสาม ส่วน สิบสี่นี่คือมีกอเดียว นี่นะคะ ก็จะเป็นลูกเก้าทับ นี่ นี่ กอเดียวนี้ปูให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ กอ ถ้าโทรมาสั่งซื้อก็บอกว่า กอ กอลูกเก้าทับนะคะ ดูเนี่ย ลูกเขาทั้งนั้นเลย ประมาณสี่ห้าหก ประมาณเจ็ดแปดต้นเลย เนี่ย ดูหัว แล้วมีดอกมาด้วยนะคะ นี่ มีดอกมาด้วย นี่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งให้เลยนะคะ ต้นนี้ นะคะ แล้วก็จะมี จะมีแบ่งปัน แบ่งปันหัวชายชนนะคะ หัวที่หนึ่งนะคะ หัวที่หนึ่งนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะคะนี่ชายชนต้นที่หนึ่งนะคะถ้าโทรมาก็บอกว่าชายชนต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สอง ดูหลอดใหม่ ราคาเท่ากันนะคะหัวแต่หัวจะใหญ่กว่าต้นที่หนึ่งนิดนึง แล้วดูความความป้ายแดงเขา มีสองหัวนะคะอันนี้หัวที่สองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะรวมส่ง ชายชนมีแบ่งปันสองหัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู มาดูตรงนี้กัน จะเป็นไปไปทีละต้นเนาะ ราคาอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าบางตัวจะมีลูกตัวนี้จะเป็นหูช้างด่างเหลือง ต้นที่หนึ่งนะคะอันนี้มีลูกหนึ่งเอาไปปลูกลงเนี่ยอย่างปูทำแบบนั้นได้เลยนะคะเนี่ยกระถางใหญ่ๆแต่เอาไว้นอกตู้เอาไว้นอกตู้ไม่ใช่เอาไว้โดนโดนแดดข้างนอกแต่เนี่ยปูเอาไว้ใต้ร่มนะคะเลยไม่สวย นี่นะคะต้นใหญ่ดูใบใหม่เขาเหลืองสวยมากนะคะนี่ ลูกหนึ่งนี้ปูให้ที่สองร้อยบาทรวมส่งนะคะต้นที่หนึ่ง ไปปลูกคือมันเป็นกอสวยของเขาอยู่แล้วนะคะไม้พวกนี้นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่เออสองร้อยรวมส่ง เดี๋ยวมาดู ต้น ต้นสองกัน นี่ ดูความด่างเขานี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งต้นที่สองนะคะ ด่างหูช้างด่างเหลือง ต้นที่สามก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นที่สามลงกระถางใหญ่ได้เลย อันนี้มันด่างขาว ต้นที่สี่ ต้นที่สี่มีตำหนินิดนึงต้นที่สี่จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ด่างสวย นี่นะคะเดี๋ยวเล็มใบให้ต้นที่สี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่ห้าก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้เดี๋ยวตัดออกให้เนาะใบนี้ก็จะเหลือสองใบนี้ด่างสวยแน่นอน นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับหูช้างด่างเหลือง แล้วเดี๋ยวเราไป เราไปด่างขาวกันบ้าง ด่างขาวก็คือราคาก็จะสูงกว่าสูงกว่าด่างเหลืองเนาะไปไปต้นใหญ่ก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้ก็มีหน่อละหนึ่งนะคะ นี่นะคะหูช้างด่างขาว ต้นนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะเนี่ยคือต้นใหญ่มากเอาไปปลูกเนี่ยซื้อซื้อเขาเรียกว่าอะไรอะ กระถางใหญ่แบบนี้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็เลี้ยงโชว์หน้าบ้านสวยแน่นอน โอ้โหแต่ก่อนหน่อนี้ไม่อยากจะพูดถึงราคานะคะหน่อที่หนึ่งนะคะช้างขาวสองร้อยห้าสิบบาท หน่อที่สองนะคะ นี่ นี่นะคะดูเนี่ยเป็นฮาร์ฟเลย หน่อที่สอง สองร้อยบาทนะคะสอง สาม มีลูกติดสามก็สองร้อยนะคะนี่ ลูกติด สามสองร้อย เดี๋ยวสี่สี่ต้นนี้ปูจะขายคู่กับ อันนี้ด่างขาวหนึ่งต้นช้างขาวหนึ่งต้นช้างเหลืองหนึ่งต้นนะคะนี่ คู่กันนี้นะคะ คู่กันนี้ สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะได้สองต้นเลยต้นใหญ่เหมือนกัน นี่นะคะ นี่ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดงานหัวนะคะแล้วก็จะมีช้างขาวช้างเหลืองมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ